เรื่องนี้เป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาต่ะ เรื่องราวมีอยู่ว่าหญิงสาวคนหนึ่งในใช้เงินเก็บทั้งชีวิต ซื้อที่ดิน5 ไร่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะปลูกผลไม้ขาย เธอสร้างบ้านเล็กๆไว้ในสวนหลังจากย้ายข้าวของเข้าบ้านเสร็จ เธอก็ไม่รอช้าคว้าจอบเพื่อจะขุดหลุมปลูกกล้วยน้ำว้า ในขณะที่ขุดไปได้สักพัก อยู่ๆจอบก็กระแทกกับบางอย่าง เสียงดัง แก๊ก เธอจึงเอามือเกลี่ยดินบริเวณนั้นออก ก็ได้พบกับบางอย่างคล้าย รูปปั้นสีดำเธอจึงเอามันขึ้นมา มันเป็นรูปปั้นสูงพอๆกับศอก ลักษณะเหมือนชายหัวล้านอ้วนลงพุง มือสองข้างแต่งที่ท้อง ร่างสีดำทมิฬดวงตาสีแดงก่ำ แต่ที่ชวนสยองสุดๆคือใบหน้าที่ยิ้มแย้มชวนขนหัวลุก ในปากคล้ายมีเขี้ยวซี่เล็กๆเรียงอยู่ แล้วคราบสีน้ำตาล ที่มุมปากคล้ายเลือดที่แห้งกรัง ทำให้หญิงสาวรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที เธอก็เลยรีบนำมันไปให้วัด ที่วัด พอหลวงพ่อลูกหนึ่งเห็นรูปปั้นประหลาดนั้น ก็มีอาการตกใจอย่างเห็นได้ชัด หลวงพ่อรีบตะโกนบอกเด็กวัดให้ไปตามพระรูปอื่นมาทันที หญิงสาวสงสัยและมึนงงเลยถามออกไปว่า รูปปั้นนี้มันมีอะไรหรือเปล่าคะ หลวงพ่อตอบด้วยเสียงที่สั่นๆว่า เดี๋ยวเสร็จพิธีข้าจะเล่าให้ฟัง แต่ตอนนี้ต้องรีบแล้ว หญิงสาวเริ่มใจไม่ดี เลยยอมทำตามที่หลวงพ่อบอก เธอเก็บความสงสัยไว้ในใจก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมง หลวงพ่อให้พระรูปหนึ่งเอารูปปั้นไปใส่ในเมรุเผาศพ แล้วพระท่านก็เริ่มทำพิธีคล้ายงานศพ แต่บทสวดมันฟังดูแปลกๆ พอผ่านมาสักชั่วโมงกว่า ก็จบพิธี หลวงพ่อก็เล่าทุกอย่างให้เธอฟัง รูปปั้นอันนี้มันเป็นของเขมรโบราณ ชาวบ้านเขาเรียกว่าเทวรูปกินคน ไม่มีใครเจอมาหลายสิบปีแล้ว เองนี่มันซวยจริงๆ สาวเจ้าหน้าซีดหลังจากได้รู้ชื่อ ที่ชวนสยองของรูปปั้นประหลาดตัวนี้ แล้วหลวงพ่อก็หยิบยันให้ แล้วบอกกับเธอว่า ยันนี้จะช่วยบังตาไม่ให้มันเห็นตัวโยม วิธีนี้ขับไล่มันไปได้ แต่ไม่นานมันจะกลับมาแน่ เดี๋ยวข้าจะตามหมอเขมรมาสะกดมันไว้อีก ระหว่างนี้เองต้องพกยันไว้ตลอด และห้ามให้ห่างตัวแล้วที่สำคัญห้ามทำเลือดหยดลงดิน ถ้าเลือดหยดลงดินมันจะตามกลิ่นเลือดเองจนเจอ หญิงสาวกลับมาบ้านด้วยใจที่ไม่สู้ดีนัก เธอนอนไม่หลับจนกระทั่ง เวลา5 ทุ่มกว่าๆเธอได้ยินเสียงคล้ายวัวควายร้องโหยหวนอย่างทรมาน ทั้งตัวเธอสั่นไปด้วยความกลัว จากนั้นเสียงก็เงียบไป เขาเผลอหลับไปด้วยความอ่อนล้า จนตื่นขึ้นอีกทีตอนเช้า เธอพยายามลืมเรื่องเมื่อวานแล้วตั้งใจทำสวนต่อไป พอเวลาประมาณบ่าย 3กว่าๆเธอก็อาบน้ำเตรียมไปตลาดนัดใกล้ๆขณะเดินซื้อของเธอก็ได้ยินแม่ค้าในตลาด พูดคุยกันเรื่องเสียงวัวร้องเมื่อคืนจับใจความได้ว่า มีบ้านในหมู่บ้านเราที่เขาเลี้ยงวัว เมื่อเช้ามีคนไปเจอวัวตายยกฝูง ท้องโดนเจาะเป็นรูเครื่องในถูกควักออกไปหมด3ตัว ส่วนเจ้าของบ้านก็ตายยกครัว ในสภาพเดียวกัน นอนตายท้องเครื่องในถูกควักออกไปหมด หญิงสาวก็เลยแทรกถามขึ้นว่าแล้วใครเป็นคนทำ พอจะทราบไหมคะ แม่ค้าทำหน้างงๆแล้วตอบไปว่า เขาลือว่าเป็นเทวรูปกินคนที่เคยอาละวาดที่หมู่บ้านข้างๆ เมื่อหลายปีก่อน ว่ากันว่าตายยกหมู่บ้านเลย ตอนนี้เป็นหมู่บ้านร้างไปแล้วอาจดูเหลือเชื่องมงายนะหนู แต่มันเกิดขึ้นจริงๆ สมัยป้ายังสาวๆ เคยมีหมอผีมาสะกดวิญญาณแล้วไปฝัง แต่ไม่มีใครรู้ว่าฝังไว้ที่ไหน สงสัยคงมีใครไปทะลึ่งขุดเจอเข้า มันเลยตื่นขึ้นมาอีกแน่ๆ หญิงสาวได้ยินดังนั้นก็หน้าซีดแขนขาชา ถึงขั้นแม่ค้าถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าหนู หญิงสาวตั้งสติแล้วก็ตอบว่าไม่เป็นไรค่ะป้า จากนั้นก็รีบกลับบ้านทันที คืนนั้นเองในขณะที่กำลังจะเคลิ้มหลับ เธอได้ยินเสียงกรีดร้องบนกับเสียงหัวเราะ มันดังก้องจนหน้าขนลุก เธอหวาดกลัวและระแวงตลอดเวลา แต่ด้วยความสงสัยใคร่รู้ที่มี เลยขอพิสูจน์ให้แน่ใจ เธอจึงเดินไปที่หน้าต่างแล้วแง้มมันออกเล็กน้อย มองออกไปจะเห็นทางเข้าสวนที่เป็นถนนลูกรัง ที่ถนนมีไฟส่องสว่างหนึ่งดวงห่างจากตัวบ้านไม่ไกล เมื่อกวาดสายตาออกไป ภาพที่เห็นทำเอาแทบสิ้นสติเธอเห็นร่างดำทะมึนของมันนั้น เดินวนไปมาคล้ายกับกำลังหาอะไรบางอย่าง หรือมันกำลังตามหาคนที่ปลุกมันขึ้นมา ในใจคิดพลางจ้องตาไม่กระพริบ แล้วทันใดนั้นเขาต้องตกใจสุดขีด เมื่อมันหันมามองหน้าเธอแสงไฟทำให้เห็นรอยยิ้มน่าสยดสยองทั้งตัวเปื้อนไปด้วยคราบเลือด เธอออกจากหน้าต่างทันที คิดในใจหรือมันจะรู้ว่าเธออยู่ในนี้ เสียงกรีดร้องพร้อมเสียงหัวเราะที่แอบแห้งจนหน้าขนลุกดังขึ้น เสียงที่ได้ยินอยู่ไม่ไกล อย่างกับว่ามันมายืนอยู่ที่หน้าต่างของเขา หญิงสาวทนฟังเสียงโหยหวนทั้งคืน จนเช้าแล้วเสียงนั้นก็เงียบไปเพราะตะวันขึ้นเขาไม่รอช้ารีบตรงดิ่งไปที่วัด พอถึงในวัดเหมือนจะกำลังมีงานศพอยู่ เธอเดินเข้าไปหาเด็กวัดคนหนึ่ง แล้วถามหาหลวงพ่อแต่คำตอบที่ได้กลับทำเอาแทบช็อก หลวงพ่อมรณภาพไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ทำพิธีนั้นแล้วครับพี่ เด็กวัดตอบ คือหลังจากเสร็จพิธีกลางดึกคืนนั้น หลวงพ่อท่านเป็นห่วงคนที่บ้าน ท่านเลยจะเอายันไปให้ แต่เช้ามากลับเห็นศพท่านแน่นิ่งข้างทาง ส่วนย่ามที่ใส่ยันลอยอยู่ในคลองใกล้ๆ คนที่บ้านก็ตายหมด ใช่บ้านที่เลี้ยงวัวหรือเปล่า ใช่ครับบ้านที่เลี้ยงวัวที่ตายยกบ้านนั่นแหละครับ เป็นบ้านพี่น้องของหลวงพ่อท่านเอง หญิงสาวถึงกับทรุดหลังจากที่ได้ยินเรื่องราว แล้วก็มีพระรูปหนึ่งเดินมาแล้วถามว่า เป็นอะไรอะไรไปนะโยง พอได้ยินอย่างนั้น หญิงสาวจึงเล่าทุกอย่างที่เธอพบเจอมาทั้งหมดตั้งแต่วันแรกรวมไปถึง เรื่องที่ได้ยินที่ตลาด พระรูปนั้นฟังแล้วก็บอกกับเธอว่า ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้หรอกโยม จนกว่าหมอผีเขมรจะมา แต่ตราบใดที่พกยันไว้ มันจะช่วยบังตา เทรูปให้มองเราไม่เห็น ทำใจให้สบายเถอะโยม ฟังจบ หญิงสาวกลับบ้านด้วยความอ่อนเพลีย เธอไม่ได้นอนทั้งคืนบวกกับอาการหวาดกลัวกับสิ่งที่เจอมาทั้งหมด ทำเอาหญิงสาวแทบบ้า เขากุ้มใจมากขึ้น เมื่อตอนนี้หมู่บ้านที่เคยเห็นคนออกมาทำไร่ทำสวนอย่างคึกคัก ตอนนี้กลับไม่ต่างจากหมู่บ้านร้าง ทุกคนเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านหญิงสาวก็เช่นกัน หลายวันต่อมาหมอผีมาถึงหมู่บ้าน เขาตรงไปที่บ้านหญิงสาวตามคำบอกของประที่วัด แต่ไม่มีวี่แววใครอยู่ หมอผีจึงถือวิสาสะเดินเข้าไปในสวน ซึ่งมีหญ้าขึ้นรกทึบเกือบถึงหัวเข่า เขาได้เจอตอไม้ที่เปื้อนเลือดพร้อมกับรอยเท้า เขาถึงได้ตามรอยเท้านั้นไปแล้วก็พบ กับร่างหญิงสาวนอนแน่นิ่งตาถลนออกจากเบ้า บริเวณท้องกลวงโบแต่ที่น่าสยองที่สุดคือเทวรูปนั่น มันอยู่ในท้องหญิงสาวแทนที่จะเป็นตับไตไส้พุง ใบหน้าของมัน ยิ้มแย้มสยดสยองเปียกโชกไปด้วยเลือด นอนอย่างสบายใจในท้องของหญิงสาว ราวกับว่าเพิ่งอิ่มเอมกับอาหารมื้อใหญ่ หมอผีไม่รอช้าร่ายคาถาแล้วค่อยๆเอามือควักมันออกมาจากท้องของหญิงสาว จากนั้นก็เอามันใส่ย่ามอาคมใบใหญ่ แล้วชาวบ้านก็มาช่วยกันทำพิธีสะกดวิญญาณ พอจบพิธีเสร็จสิ้น เด็กวัดคนหนึ่งเกิดสงสัยบางอย่าง จึงเอ่ยถามหมอผีว่า อาจารย์ครับพี่คนนั้นเขามียันอยู่แต่ทำไมถึงโดนตามเจอละครับ หมอเขมรต่อได้ความประมาณว่า เพราะกลัวเสียของเทรูปผีมาก ถึงทำให้สติแตกวิ่งหนีออกจากบ้าน แต่ดันพลาดท่าถูกต่อไม้ทิ่มเอาเลือดออก แล้วเลือดก็คงหยดลงพื้นดิน เลยทำให้เทรูปมันได้กลิ่นเลือด ก็เลยตามกลิ่นคาวเลือดมาเจอ สาวสวยนี้เข้าในที่สุด หลังจากนั้นเรื่องนี้ก็ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาจากพระรูปหนึ่ง และพอที่จะรู้เรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่หญิงสาวผู้นั้นตายที่ดินตรงนั้นก็ถูกทิ้งร้างนานหลายสิบปี จนหลานที่เป็นลูกของน้องสาว หลานชายของหญิงสาวก็เข้ามาทำสวนทำไร่ในที่ดินของเขา สืบต่อมาหลายรุ่นถึงตอนนี้เป็นหน้าที่ของเหลนค่ะ ที่มาอยู่ในที่ตรงนี้ได้3 ปีแล้ว แต่ยังไม่เจออะไรแต่ก่อนจะมาปู่เรากำชับว่าท้ายสวนจะมีโพรงใต้ดิน ปากโพรงจะมีไม้ต่อกันไว้คล้ายๆคอกเล็กๆตรงนั้นไม่ว่ายังไงก็ห้ามไปยุ่งเด็ดขาด ถ้าไม่อยากเป็นแบบย่าทวด เป็นแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่า ยันนั้นก็มีเก็บไว้กับตัวกันมาทุกรุ่นเช่นกัน เธอมาอยู่ที่นี่เป็นเวลา3 ปีแล้ว เสียงโหยหวนนั้นที่ดังมาจากท้ายสวนทุกคืน คืนนี้ก็เช่นกันจนตี 5แล้วเธอก็ยังไม่ได้นอน เพราะเสียงหน้าขนลุกมันดังจนไม่กล้าข่มตาหลับ เธอได้ยินเสียงมันอยู่เกือบทุกวันหลัง6 โมงเย็น ทำให้เธอเป็นโรคนอนไม่หลับเธอต้องนอนตอน6 โมงเช้าถึงเที่ยงทุกวันตั้งแต่นั้นมา และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ